ครับผมสวัสดีช่วงบ่ายนะครับผมเบิ่งพญาทนแล้วมาเห็นอย่างอีกแล้ว นะครับผมเนาะ โอ้ พ่อใหญ่ทน ปลูก ปลูก มะนาว ไว้กิน ไปดูตะทนนะครับผมปลูก เอ่อ ปลูกเอ่อ ปลูกมะนาว นะครับผมพ่อใหญ่ทนต้องปลูกบักนาวเลย เอฟ ซี ตะทนปลูกมะนาว มะนาวมะพร้าวส้มโอ ฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิว นี่ครับผม นี่หนึ่งต้น นะครับ แล้วค่อยกสิเสียหญ้าต่อ ได้หญ้าต่อ เรามาได้หญ้าต่อตรงนี้กัน ฮะ หมากมหัศจรรย์ หมากมหัศจรรย์ <laughs> ปลูกดอกไม้ยัง จะจะปลูกดอกไม้ยังอีก
ไม่ผมของผม
อืม ครับผม พ่อ ปลูก มะนาว มะนาวไร้เมล็ด <laughs> แล้วก็ ไอ้ ไอ้พวกเด็กๆก็เข้ามากวนนะครับ นี่ครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นต้นสวรสนะครับผม ต้นสวรส จักต้นพอหกต้นติดเลย สวรสหกต้นบ่
หกต้น
อืม สวรสนี่นะครับต้นสวรสของพ่อปลูกไว้นะครับกำลัง กำลังงามครับผมตอนนี้กำลังขึ้นข้างนะครับผม นะครับ นี่ก็ปลูกมะนาว มะนาวมะพร้าวส้มโอชัยโยโหฮิวนะครับ <laughs> นี่เดี๋ยวเราก็ไปดายาต่อนะครับผม ก็จะไปเสียหญ้าต่อได้บ่เนี่ย พวกเจ้าอยู่นี่เด้อ อืม พากันอยู่นี่แหละ สวัสดีเอาเอาเอาไปไหนลูกไปไหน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  ไปไหนกันหมดแล้วไปไหนกันหมดแล้วไอ้พวกตัวเล็ก พวกตัวเล็กตัวน้อยทั้งหลายแหละ เครื่องบิน เขามีความหมาย กับเจ้า เจ้ามีความหมายกับอ้าย เจ้าให้เขาหมด ใจหมดกาย อ้ายก็ยอมตายให้เจ้า ได้คือกัน ครองหักสอง คนโดดตอนนี้ โชคดีให้เป็น ของเจ้า โชคร้าย อ้ายสิรับ เอา อ้ายบ่สม น้องก็คือ เป็น ว่าแล้วบ่ได้ใจนาง เสียหญ้าก็เมื่อยพอแห้งแล้ว ตัวเล็กตัวน้อย โอ้เมื่อยเลยเนาะ เมื่อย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  ปวดแขน ปวดแขนเอฟซี จอดเบิ่งจอบเบิ่งตะข่อยหันละ เฮ็ดงานกัน เดี๋ยวเขาจะว่าบ่เฮ็ดงาน เฮ็ดงานให้เขาเจ้าเห็นกัน โอ้แม่นโอ้ปวดแขนดินแกนเลยครับผม ดินแกนด้วยนี่ ดินแกนด้วยเอฟซีเอ้ย มัวมาดิน นุ่มๆแล้วเสียหยาง่ายๆนี่ ดินแข็ง ดายหญ้าลำบากมาก อืม อืม แข็งแข็งแข็ง แข็งคักแข็งคักแข็งแน่ แข็งแข็งแข็ง คนกับแข็งนี่ อันนี้ก็ รอบต้นไม้ ต้องได้ยาพรวนดินให้ต้นไม้ด้วยนะครับผมเนาะ พรวนดินกันเด้อ <coughs> ได้ยาเสร็จก็พรวนดิน โอ้ย เมื่อยอยู่เด้เนาะ เมื่อยอยู่เด้เนาะ ตาดสุดสิแล้วบนนี้ก็สิสองมือสามมือ ไปเบิ่นเสาเข้ามา มืออื่น ยามเช้าเขาก็มาเสียงานแต่เช้าเอาก็ได้ ออกกำลังกายเอา เมื่อย เดี๋ยวจะหาปลูกต้นไม้ พอเมื่อยเขาก็สิไปหาปลูกต้นไม้แต่บัดนี้ เนาะ เอฟ ซี เนาะ เสียหญ้า พ่อก็เสียหญ้าอยู่นี่ครับ พ่อก็เฮ็ดเวียกอยู่นี่ ลูกก็เฮ็ดเวียกทั้งพี่ เนาะ ก็เสียหญ้าไปเรื่อยแล้วครับผม แต่ละมื้อแต่ละเว้น มันก็เฮ็ดไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยครับผม ให้มันสะอาดสะอ้าน นะครับผม ทางผมก็เริ่มแปลนแล้วเด้ ทางนี้ก็แปลนแล้ว ทางนี้ก็แปลนแล้ว ทางนี้ก็เริ่มแปลนแล้ว ให้แปลนคือสะอาดสะอาด เฮาก็เฮ็ดไป เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม เฮ็ดมื้อนี้บ่แล้วก็เฮ็ดมื้ออื่นต่อ ให้มื้อนี้เมื่อยแล้วก็มื้ออื่นก็มาเฮ็ดนั่นจ้ะ อืม ผมว่ามันเมื่อยอยู่แม่นเนาะ เออสลาดได้เด้คนก็ได้ ก็ ประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผม นะครับเดี๋ยว ทำงานต่อ โอเค